มื้อนี้สิเก็บเห็ดบดไปแกงสู่กินเด้อซุคน ทุกผู้ทุกคน ผู้ที่เป็นปากอัน ปากปีง ผู้ที่อ้อมแซ่บพี่น้อง โอ้ยเป็นปากกวางจะได้งัวมาห้อง ผู้ที่อ้อมนี่ผู้ที่แกงนะพี่น้องเนาะ ผู้ที่แกงทุกคน อันนี้เขานาตาลีกับเจ้าคือกันนี่ค่ะ ที่ฮักก็เกิด โอ้โอ้ ที่ออมกินพี่น้อง อ๋อ หนักหยาบตัวหนึ่งเนาะเก็บบ่ถือเบื้องเฮาค่ากล้องเลย ยังอ่อนๆอยู่ อืมติดกัน ติดกันเบาะนี่นะ ติดกันทุกคน มือเขาก็ย้ำดำๆพี่น้องเกี่ยวเข่าแล้วมือดำ แดดมันถือมันนี่ใส่สุกแคนใส่ถุงแคนแคนเสือบ่พอพี่น้องดำครึ่งหนึ่ง เอามาไว้มันใหญ่กว่านี้นะ อืมเอาซะ นี่เด้ ก็ได้ทำนี้แล้วพี่น้องโฟเกงได้ เอาลงไป ก็จะมาเก็บผักอีตูได้มานี่ไปออมใส่ ไปเกง โอ้ยอันไม้อันไม้ ไม้ทาง อันลักงามทางเขาหัวมันเป็นมีแต่ยางม่วงเต็มเบิดกระโบกดากนั่นพี่น้องเสือนั่งติดเบิด เจ้าพระคมนำไปออมใส่ ผักอีตู้ทำสีแกงหน่อไม้เออแม่นทำสี ทำสีแกงพี่น้องแบบอาหารบ้านนอกนะใส่ หมกปลาซิวบ่แกงเห็ดบ่พี่น้องบ่ได้บ่ได้อึดใด มาเอาเด้ออยู่เรือนนาตาลี หักทอแต่เฮ็ดปีนี้ออกบ่หลายคือคือคูปีผักอีตู่ผัดหลายผักเฮ็ดผัดบ่หลาย จักมื้อสิพาอั่น สุผู้สุคนมาขุดมันพี่น้องเพราะว่าเราปลูกอย่างนี้เอามาแต่พู้นเอามาแต่บ้านนั่น อันหยังว่าบ้านนาโมงไปเอา นำ หมู่ก็แม่นนำเพิ่นนำหมู่ก็แม่นนำรุ่นพี่ก็แม่นเพิ่น เพิ่นมีเราไปขอนำเพิ่นมาปลูกพี่น้อง ไปลึงไปเกณฑ์กันอยู่ไสบ่อนทำงานอยู่ กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นได้มันมาปลูกมาขอเพิ่นมาปลูกเกี่ยวข้าวแล้วสิมาขุดเนาะพี่น้อง สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขสุขคนทุกหม่องทุกบอนพี่น้องตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณ เจ็ดโมงกับสิบสองนาทีพี่น้อง วันนี้ก็วัน พฤหัส วันที่ <laughs> วันที่สิบสี่บ่ สิมาเกงเฮ็ดพี่น้องถือบ่ถือก็บ่ว่ากันนะลงลืมลืมพี่น้องเอ้ย ลืมหน้าลืมหลัง <laughs> แดดก็กำลังขึ้นยามมื้อเช้าพี่น้องบรรยากาศก็คักๆคือโคตรเงียบกว่าเก่าเลยมื้อนี้นะบ่ เสื้อก็ขาดหลังพี่น้องผม <laughs> มันอันนั้น มันขับ มันนุ่งบ่ได้ก็เลยเอามีดตัดแหก แหกขึ้นพี่แหละ ใส่มะขาม ที่จริงแล้วเราต้องใส่ผักติ้วพี่น้องผักติ้วก็มันอยู่อยู่ป่า คันบ่มีผักติ้วก็ใส่ส้มพอดีใส่มะขามแทน เราก็สิมาตำอันมักพริกก่อนบ่ใส่หลายใส่สองหน่วยพี่น้อง ตำมันนี่แหละตำให้เบิ่งอยู่นี่แหละ ตอนนี้กำลังรับวิตามินอยู่พี่น้อง วิตามินแสงแดด แต่ว่าตอนเที่ยงน่ะรับบ่ได้ ตอนนี้น่ะรับได้อยู่ บ่ได้อัน แสงแดดยามมื้อเช้ามีวิตามินเพิ่นว่า อาจสิรับได้อยู่ยามมื้อเช้าจังซี่ เพราะว่าเขาเจ้าว่าห้ามใส่พริกก่อนมันสิจามมันเอาไปใส่ไปจุ่มลงแล้ว ทำแล้วแล้ว ก็สิมาใส่ปลาแดกก่อนจั่งบ่จาม น้ำก็ผุดลวงๆพี่น้องผุดคักๆอันนี้แนวกองปลาแดกกระตาไม้ไผ่ กินข้าวแล้วก็ลงเกี่ยวข้าวคือเก่าหน้าไร่บักใหญ่มื้อนี้พี่น้องไร่พายเกี่ยวพาย คือทางว่าล่ะก็บ่ได้พาไปไสพี่น้องก้อยก้อยเกี่ยวไป นาตาลีสิใส่ตอนนะพี่น้อง ตอนเดียวก็พอเลย เปลืองเปลืองปลาแดกกินถ้าบ่กินคักกินแน่พี่น้องมันเปลืองมันแต่ว่าบ่ทันบ้านทันเมืองดอก ถ้าแต่คอยชิมเอาแซ่บบ่แซ่บคอยชิมใส่เพราะมันเป็นน้ำนัวพี่น้อง ใส่เพราะเป็นน้ำนัวทุกคน เห็ดบดก็เก็บไว้ในเฮือนนี่แหละในใน ในเฮือนเท่านั้นแหละ พอเฮาเอาค้อนนั่น ค้อนไม้จิกไม้หังมาวางไว้พี่น้อง มันละเกิดพี่นะ อะ เมื่อวานนี่เกี่ยวข้าวอยากเป็นลม ฮะโค้งคือได้ แม่น เกี่ยวข้าวเมื่อวานอยากเป็นลมแดดบ่แม่น แดดหรือหยังวะ แดดก็แม่นเออสองอันนี่แหละ เฮาก็ปลูกมาแต่รองน้ำคือเก่าพี่น้องใส่เห็ดมันนี่ ก็พอดีออกออกพอดีอุ่นพอดีสนามอุจุพี่น้อง เห็ดก็จะแม่นว่าโพดมาพายเกิดให้ คนบ่มีลูกบ่มีผัวกินพี่น้อง คนเฮาฮักกันอย่าปล่อยให้ฝันแลงแลงลมลม น้องบ่ตั๋วอ้ายก็บ่ต้ม คู่สร้างคู่สมทั่วนิรันดร มีแต่ผู้มาตั๋วมีแต่ผู้มาต้มโอ้ย ใส่หยังแล้วบ่ได้เว้าใส่ผัก ใส่ผักอันนี้พี่น้อง อันนี้นะบ่แม่นผักอีตู่เด้อทุกคน ผักหยังวะ ขนาดจับยังลืมมาสมองทำบ่ได้ทำงานบางสมองนี่จักว่าเป็นหยังบ่ ผักขม หรือว่าแม่นความเขาเจ้าเว้าบ่ทุกคน เขาเจ้าว่ายามนอนน่ะเอาโทรศัพท์ไป ไปวางไว้ข้างๆหัวน่ะมันสิลืมเพิ่นว่าแม่นบ่ กับนาตาลีเคยได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ใดอันพวกพ่อชายนั้นเอาโทรศัพท์มายัดที่กระเป๋าส่งกระเป๋ากางเกงนะ อันบังคลามน่ะตายได้มันมันบ่ได้เงยหัวนะเขาเจ้าว่าพี่น้องแม่นอีหลีบ่ เขาว่า <laughs> เขาเจ้าเว้า เขาเจ้าเว้านั่นก็ได้ยินในหูนี่แหล้ว ว่ามันดูดเด้โทรศัพท์มันดูด หรือว่า จะได้ก็บ่ฮู้ว่านาตาลีจากแต่ก่อนนางบ่ได้หลงบ่ได้ลืมเด้อขนาดครับขนาดความฝันเจ้าของนางยังจำได้พี่น้องฝันแต่ละ ฝันแต่หลายปียังจำได้อยู่ได้ หากเขาว่าคันฝันน่ะอย่าเอามือบายหัวมือบายหัวเลยลืม อ่าตอนเฮ็ดมาติดหมูว่าแต่ว่า เฮ็ดน้อย ผู้ที่อ่อยเจาะ มีอยู่ปลาอัน ปลาเข็งเอามาแต่ เกี่ยวข้าวมานางคลิปยังบ่ได้ลงดอกคลิปปลาเข็งนะ ค่ำๆซะก่อนค่ำบ่ายๆอยากจะเอาลงได้ก็ได้พอป่นพอแจ่วอยู่ แบ่งให้แม่นำ แบ่งให้ยายแต๋วเราบ่เอาอันปลาเข็งนะแล้วว่าเรามีอยู่ไม่ไม่ปรุงไม่ชุกเลยมันบ่ได้ยากแน่ในเฮ็ดบดนะ ใส่เยอะๆมันจะแซ่บมันนี่นะ ยายจิกเพิ่นว่าเพิ่นอ้อมกระดูกหมู ไปเอาเด้อพอจึงสิไปเอานำเพิ่น คันกินแต่แกงเห็ดมันก็บ่มีวิตามินนะพี่น้องเกี่ยวข้าวมันสิเป็นลมล้มทวน ชีมเบิ่งดู เอ้าล้างลงนี่ <laughs> ทาไปไปทาลิปสติก ก่อนออกรายการ อืมลืมใส่ผักอีตู ทุกคนก็อย่ามาครับ มะขามหน่อยเนาะทุกคนใส่มะขามหน่อย เขาลืมใส่ยังคือขาดนะคือตรงยงอยู่บ่ พิษกระเพาะได้นี่กินแล้วก็ท้องอืดท้องไข้พิษกระเพาะแล้ว เออเมื่อใดกินออมหอยแล้วพิษกระเพาะพี่น้องเอ้ย มาใส่อะไรเป็นนัวพี่น้องใส่ไหม ยังยังคือยังไม่อร่อย ใส่อีก โอ้ขาดน้ำปลา เดี๋ยวสิไปเอาออมอันออมหมูน้ำอันยายจิกมากิน เจ็บเลยพี่โอเคไปกินกันเลย แล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็แปดโมงกับสิบสองนาที เห็นบ่ หกอ่ะเจ็ดโมงกับสิบสองนาทีวันพฤหัสวันที่สิบสี่ อ้าวเพิ่นมาดึงหัว นี่ได้แกงอ่อมหมูพี่น้อง ไปไปไปถามเขาว่าเปิดประตูเข้าไปประตูเขาจะมีครัวมีเรือนครัวเพิ่นมีประตู ไปถามมันใช้แกงกบเพราะว่า เขาว่าบ่จักได้แกงกบมีแต่แกงหมูเขาว่า นะเอาตอนมาหลายๆตักเอาตอนมากินเบิด อืม ข้าวหกปาก ถ้าเบิ่งในกล้องมันเป็นข้างซ้ายบ่แม่นเด้อข้างขวา อืม เห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดทุกคน มันอ่อน งำขมาย มีพาทุกคนกินแกงเห็ดกับอ่อมหมู สดน้ำอะไรจะได้มีแห้ง ผักอีตูกับผักอันผักโขมพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อ มือไม่ถูกไม่อันคือมือ แค่ กินที่สวนดอกไม้คือเก่าพี่น้อง อืม เกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่ลงสวย เก้าโมงบ่จะได้ลง เพื่อขึ้นไปเที่ยง ด้วยเวลาว่าจนอยากอยากเมาแดดเด้อมันแดด อืม บ่ท่วงดอก อืม อืม จักสิกินตัวจ้า อ่อมหมูก็มัก อ่อมเห็ดก็มัก อืม ซดน้ำก็แฮ่งแซ่บ อืม คันหูเด้ เห็ดบดนั้นมันบ่ได้แก่เด้พี่น้อง พอดีหยำพรวด อืม นางก็แกงเบิดดอกเลยนะ อืม คือจะว่าเขาขวมแล้วก็ยังบีบอยู่ อืม ยังนั่งตกใจ ยินเสียงดังบ่ได้พี่น้องหัวใจวาย ไปเบิ่งไปกรุงเทพนะ เวลาข้ามถนนที่มันที่ว่ามันบ่มีสะพานลอยนะ เขาก็สิหยอกๆกันแล้วเห็นกระเทย <coughs> พวกสิบล้อพวกรถสิบล้อนะ เขาจะมาบีบ บีบแกน่ะแป๊ก แป๊กแป๊ก ตกใจพี่น้องโอ้ยหัวใจสั่นแบบว่า ย่างไปย่างไปแล้วใกล้ๆเขาบีบแกใช่นะ ตกใจจนว่าสิเป็นลมเป็นแล้ง เกรถเกรถสิบล้อมาผันดังเลยพี่น้อง ทั้งตกใจทั้งจักเล่นนะปันว่าทั้งหัวพร้อมทั้งหัว ถนนมันกว้างมันบ่มีบ่อนมันบ่มีสะพานเด้ เขาหยอกเรานั่นแหละ ทั้งเทื่อก็ความบ่จักเวลา ความไฟแดง จุดมันสิเบิดเวลาจะ <laughs> จุดมันสิเบิดเวลาจะไปความหลุดเขาปล่อยหลุดมาจะมาเล่นว่าซั่น สินเฮียสินห้วย อุ้มสินอุ้มหยังเล่นว่าซั่นเกือบบ่ฮอดเกือบบ่เกือบบ่ผ่านรถ รถมันสิจุก้นได้เลยพี่น้องโอ้ย เป็นตาย้านรถแล้วเนาะเป็นผูงอยู่ ไปแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ขบวนคุณไลฟ์พี่น้องแต่ว่าอกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งเด้อค่ะสบายดีคลิปหน้านะครับ ทางเจ้าคลิปหาปลาให้เบิ่งสบายดีสวัสดีค่ะ